สารคดีเทิดพระเกียรติชุด ทศมมหาราชา สายธารพระเมตตาสู่แผ่นดิน พระราชพิธีศรีสัจจปาน การเสกน้ำพระพิพัฒน์สัตยา ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม พระบรมมหาราชวัง เมื่อวันที่ 27 ธันวาคม พุทธศักราช 2515 เวลา 15 นาฬิกา พลตรีพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าภานุพันธ์ยุคน เสด็จไปปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ ในการเสกน้ำพระพิพัฒน์สัตยา เมื่อเสด็จถึงพระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัย ทรงศีล พระสงฆ์9รูป เจริญพระพุทธมนต์ทวาทศปริตร บทสวดมนต์12ตำนาน เมื่อพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ทวาทศปริตรจบแล้ว พระราชครูวามเทพมุนี รามเวทีศรีไสยศาสตร์ อนุสดุจพวาทโกศลอ่านฉันสดุดี